สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพอกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายหัดสิพาไปรอสอบถามเมืองราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าตลาดนี้เพิ่นซื้อขายกันแนวใด ราคามันเป็นแบบใด ตลาดหลักเจ็ดเพิ่นเปิดทุกเช้าวันพฤหัสเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาซื้อมาขายกันมาแต่เช้าอย่ามาสายแต่มาสายบ่มีวัวมีควายเด้อมันเป็นตลาดเช้าพี่น้อง เอาแล้วก็ไปยายหัดเดี๋ยวพายายหัดพาไปเลาะ เบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าผูน้อยงามๆพี่น้อง
ตัวอ้วนผมจะได้อัน
ของไผ ของไผ
ครับ
ว่า
ไปมึงมาแต่เมื่อกี้
โต้ได้อยู่ไหน
เฮ้ย ใส่ใส่ของซันเดย์ใส่ใส่ ฮะ อยู่ทางไหน ทางพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายหันนำไป
ทางคุณไม่รู้
สวัสดีค่ะห้อยเพชร
ครับผม
ใส่แหน่เนาะบาทนี่
อันนี้เขาอาบตัวละแปดพันครับ
ตัวละแปดพัน
ครับอ้วน
นี่พี่น้องอ้วน
ปลึง
<laughs> ตัวละแปดพันพี่น้องราคาบ่หอนหมื่น
ครับ
อ้วนอ้วนตันตัน อืมได้ไหมยายตัวมือนี่
ครับตรงนั้นครับ หมื่นสามกับแปดพันคือกันครับ
แม่แดงนะบ่
ครับแม่แดงละหมื่นสาม เอาตัวนี้ละแปดพันครับ เบิ้งโนเจ๊ตอนส่งไปครับไม่แน่เนาะ
พี่น้อง
เพราะว่าเขามาซื้อเขาจะพาจะไปเลี้ยงดอก
แม่แดงฝากกันไปนะแม่นบ่
ครับ หมื่นสามครับ
แม่แดงนี่พี่น้อง เปิดไปหมื่นสาม
นี่บอกคู่นี่บอกครับ ตัวนี้บอก
ตัวผู้ครับ
ตัวพุทโอ้มันก็ส้มอยู่ครับส้มอยู่ครับ
ตัวละหมื่นสามเด้อพี่น้องเด้อเปิดไป
ตัวได้ตัวได้
ตัวนี้แปดพัน ราคาต่อรองได้เนาะจ้ะ
ตัวได้ตัวได้
ครับ
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
งามกูตัวอยู่
คักคักแต่ละตัว ของหอยเพชรพี่น้อง ศูนย์แปดห้า
เก้าหก
เก้าหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
ร้อยกิโลส่งได้บ่
มันครบบ่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามสนใจโทรหาหอยเพชรเด้อพี่น้องเด้อ
ร้อยกิโลส่งได้เนาะครับเนาะ ร้อยกิโลส่งได้
ส่งแล้วครับปัตตานีสงขลายะลา โอ้ย โอ้ส่งไกลบอกคะแนนคะแนนคะแนนพารถถึง
อ้าวผู้ใดสนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยเด้อจ้า ตัวละแปดพันพี่น้อง ราคาบ่หอดหมื่นเลยนี่ ตันตัน ราคาตัวละหกพันมาสัก หกพัน แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วล่ะ ของหอยหมอน สี่ตัวนี่เอาเมื่อกี้นี่มีผู้มาถามเด้แต่ว่าเพิ่นถามมาทางไลฟ์สดนะแม่นค่ะ
โอ้ลุงมนเมาแล้วลุงมนบอกแล้ว
บอกแล้วเป็นว่า เอาเปิดเท่าไหร่คะนี่
มาครับมองขายนั่น
สิบห้าจักตัว
ที่นั่นเอา
สี่ตัวหมื่นห้า
ครับผม
สี่ตัวหมื่นห้าว่าสันพี่น้อง พวกนี้แหละ สี่ตัวหมื่นห้าแม่ลูก
แม่
ลูกตัวแม่
หนึ่งลูกแม่ตัวหนึ่ง
ลูกผู้ตัวหนึ่งลูกแม่ตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง
ขาวลูกแม่
แม่นี่ลูกตัวแม่โคมนี่ลูกตัวผู้พี่น้องหมื่นหาราคาต่อรองได้บ่จ้า ราคาต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองได้ เออสี่ตัวได้พี่น้องหมื่นหาได้ตั้งสี่ตัวพุ่นน่ะ ขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดสี่
เก้าสองเจ็ดสี่สนใจโทรหาหอยหยังนะจ้า
หอยทุ่งครับ
หอยทุ่งสนใจโทรหาหอยทุ่งได้เลยเด้อจ้าสี่ตัวหมื่นหาพี่น้อง อุ้ยหาใส่ได้บาน ตั้งสี่ตัว
ด้วย ขายบ่ซื้อดิ
ไอ้ก็มาขายเป็นได้เลยนะ
ในห้อยบ้านไหนเนี่ย
แม่นเด้ เออ
เจอนักวิ่ง
เออ สันเดย์ก็ว่าของสันเดย์สี่ตัวกันพี่น้อง
สี่ตัวสองหมื่นแปดไปเอาคน
สี่ตัวสี่ตัวเท่าไหร่สันเดย์
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพี่น้องสี่ตัว แม่ลูก
ขายอยู่
แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง ตัวนั้นเด้ ตัวนั้นตัวแม่บ่
ครับ
ตัวนั้นแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง
ย่อมกันได้ แต่โยมบอกคนซื้อมา
ราคานี่ต่อรองได้บ่สันเดย์ ฮะ บ่ได้ห่วย
บอกคนซื้อมาครบละสามพัน ซื้อมาว่านมีแถวอยู่บ้านน้อง
โอ้พี่น้องงามงาม แม่ลูก แยกแยกบ่นะคะแยกบ่
ฮะ
แยกบ่
แยกจังไหนล่ะ
เอาแยกเป็นโคม
แยก
เออแยกอยู่
เออโคมละเท่าไหร่บัด
แยกเตาบ่ ไปเราซื้อราคาแต่ว่าได้ไหม
โคมละสิบสี่ โคมละหมื่นสี่ว่าซั่น
แต่นี่ยังบ่ได้ขายอยู่
เลี้ยงบ่เอามาโชว์ตลาดบ่
โคมละหมื่นสี่พี่น้อง โอ้ ลูกมันคักอยู่เด้พี่น้อง สั้นดีเนาะ โคมละหมื่นสี่เด้อพี่น้องเด้อ ของ ของน้องสั้นดีพี่น้อง ใช้ละเบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดห้า
ฮะ
หกแปดห้า
หกแปดห้า
ศูนย์สามสามแปด
ศูนย์สามสามแปดสนใจโทรหาน้องสั้นเดย์บ่ นั่นสนใจโทรหาน้องสั้นเดย์ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ หัวน้อยก็มีหัวใหญ่ก็มีว่าสั่นพี่น้อง โอ้ยเบอร์โทรนี่คือจื้อได้คักเลย
เขาเจ้าแล้ว
อ้าวสนใจโทรหาน้องสั้นเดย์เด้อจ้า เปิดเท่าไร คันนี้ สิบสอง สิบสองสองตัว สองตัวหมื่นหมื่นสองพันพี่น้อง ตัวผู้
ตัวผู้กับตัวแม่
ตัวผู้กับตัวแม่พี่น้องตัวน้อยนี่ตัวผู้
ลูกกับ
ตัวตัวใหญ่นี่ตัวแม่
นอนคอก
อืม ได้แยกบ่นี่
แยกก็แยก
แยกนี่ผู้นี่เท่าไรคะ
สี่พันห้า
สี่พันห้าบ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งเงินสี่พันห้ารถพี่น้อง ขับใส่กระเป๋าบ่ได้เลยเนาะ
จะอ่อนมันหู
เนาะ ตัวตัวตัวนี้เด้มันนี่
แปดพันห้า
แปดพันห้าพี่น้องโอ้ยราคาบ่หอดหมื่น มึงดูล่ะนี่ แปดพันห้าว่าซั่น
แต่เลี้ยง
ตัวเลี้ยงอยู่พี่น้องมีสองตัวนี่บ่คะ
แม่นค่ะ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ห้าหกเก้าหนึ่ง
ห้าหกเก้าหนึ่งสนใจโทรหาหอยหน่อยได้เด้อเด้อจ้านี่ ราคาบ่หอดหมื่นจักตัวพี่น้อง เครื่องหมื่นยังบ่หอดตัวนึง สนใจโทรหานายหอยได้เด้อเด้อจ้านี่
บ่ได้ไปไป บ่ได้กินกาแฟน้ำ
อืม
บ่ได้กินกาแฟมาสุกินนี่นะเดี๋ยวไป
บรรยากาศซื้อขายวัว อยู่ตลาด หลักเจ็ดพี่น้อง
มือเจ้าดิ
หกพัน พันหก
เท่าไหร่กว่า
อ๊อฟจะมาได้นะครับ เออดูดิ โอ้โห
ตัวละหกพันว่าซั่นพี่น้อง หกพันซื่อๆนี่
ครับเมตัวนั้นได้ฮะ
ฮะ
เออตัวนั้นได้ฮะ
ตัวนั้น
เออ
ตัวนี้ได้บัดนี้
ตัวนี้จักเลยเออไหน บ้าเท่านั้นแล้ว แล้วพอขายกับผีบ้าเท่านั้นหรือหกพัน อย่าไปบอกอะไรละตกใจนะ
เอาพวกหกพันนี่ดีพี่น้อง ตัวละหกพันว่าซั่น หลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง เปิดทุกเสาร์วันพฤหัสไปสิมาซื้อมาขายกับมาแต่เสาร์พี่น้อง คนหลายเจ็บเจืออยู่พี่น้องมื้อนี้งัวก็หลาย
ขี้ไหลฉันกันแล้ว
งามๆก็มีอยู่เด้อพี่น้อง เปิดเท่าไหร่แล้วพ่อนี่
อยากได้สิบเอ็ด
อยากได้สิบเอ็ดอยากได้หมื่นหนึ่งพันพี่น้องอยากว่าซั่นต่อได้บ่พ่อ
ได้
ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องพ่อแล้วว่าต่อรองได้ว่าซั่น เปิดไว้หมื่นหนึ่งพัน ราคาก็ต่อรองได้ก็งามอยู่พี่น้อง ได้มาจากตัวพ่อมือนี่
สาม
สามตัว สามตัว ตัวทางในน่ะเปิดเท่าไรพ่อ ตัวทางในนี่เท่าไรบัดนี้
ลายละ พูดนะเช้าห้า
คู่นั่น คู่นั่นสองหมื่นห้า สุด คู่นั่นสองหมื่นห้าว่าสันพี่น้อง ราคาเปิดไปสองหมื่นห้าพันว่าสัน เนี่ย เออ เดี๋ยวสิขอเบอร์ติดต่อให้พี่น้อง พ่อขอเบอร์ติดต่อนะจ้าเบอร์ติดต่อ
นี่น้ำพันย่อยฮะ
<laughs> ยายยายขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
ฮะ
ขอเบอร์ติดต่อนะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด หกสี่
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าสาม
หกห้าสามสนใจโทรหาหอยย้อยเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาพ่อย้อยได้เลยจ้า บรรยากาศซื้อขายไปนํพี่น้อง ถามเช็คราคาไปพร้อม เป็นนายหอย <laughs> มีแต่นายหอย
เอามาเดี๋ยวไม่เจ้าเนี่ย พันหนึ่งไม่ได้หรอกพันหนึ่งไม่ได้ ขายลูกว่าพันหนึ่งเมียมันไปสี่คอย
แม่ลูกว่า ทำงานได้พี่น้องของหอยพุ่น เดี๋ยวจะถามมึงราคาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะถามมึงราคากันพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับสองนี่เนาะ
เพิ่นห้องเพิ่นห้องเท่าใดก่อน
สองพันหามันเงินเบาห้องห้าพัน
เออ
สองพันหาขายได้แต่ว่าเพิ่นห้องไว้เท่าหา อันนี้เท่าสามนี่ก็ขาย
แม่ลูกแม่ลูกได้พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่เพิ่นห้องไว้สองหมื่น สองหมื่นหาพี่น้อง
แปดห้า
ตัวแดงๆข้างใน
สี่สาม ห้าแปดแปดเจ็ดแม่ลูกลูกแม่แม่ครับลูกแม่ครับ พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่ที่พื้นที่เอาไปเลี้ยงก็ได้
เงาหางเงาหมกใหญ่หนึ่งลูกมันน่ะแม่
ลูกมันให้มือนี้ลูกมือนี้ล่ะ แม่ก็ได้อยู่บ่แล้วที่กันเนาะมันว่าสองพัน
งามงามพี่น้องของหอยวน
แต่ว่าผมสิให้พันอยู่แปด
ราคาต่อรองได้อยู่พี่น้อง
คือควานเขาเนี่ย
ลูกมันงาม
ตีเนื้อโอ้ตีเรื่องว่ามันตีเรื่อง
เราจะเอาแต่แม่นบ่หำ
<laughs>
เออนั่นห้องเดียว
ยังมาต่อรองราคากันอยู่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวยายหาจังสิขอเบอร์หอยวนให้พี่น้องของหอยวน นี่แม่น่ะลูกลูกมันงามงามไหมพี่น้อง
มาคุยกับค่อยนะไปที่ซื้อเดี๋ยวนี้ เอาผู้ใดสนใจได้พี่เราเด้อ
เอา
คุยแล้วขาคุณ
เอาผู้ดึงเขาผู้ดึงเขาผู้ดึงเขา
เออมากเป็นคนให้เกินเกินคนที่ผมเห็นไปให้อยู่ดูดิ
เอาถามเขาหนึ่ง
ถามไปดิ
อยู่นู่นกันเขาเจ้าอยู่
ไปห้องมาหนู
ลูกมันงามคักอยู่พี่น้องนี่ เป็นตะเลี้ยงหนังมันหนาดี
เออ แม่ก็ลูก
ไปเลี้ยงเลยใช่
เอาแม่ย่ายเอาแม่
จัง
เลี้ยงไว้บ่คนผู้เดียว
เอาซื้อแม่ก็ลูกเอง
เอาเดี๋ยวยายหาจังสิถามเบอร์โทรให้พี่น้อง
เออชัดๆมาว่าสองปัญหาดอกเนี่ยเขาตกสองปัญหา
ให้ คนยังต่อรองราคากันอยู่
สิบสอง ได้ซื้อได้หลายไป
งามขนาดพี่น้อง
ซื้ออยู่บ่ยาย
งาม
เจ้าซื้ออยู่บ่
สองพันซื้อป่ะสิบสองซื้อป่ะ
หมื่นสองซื้อป่ะแม่ลูกมันนี่
ลูกว่านั่น
มันงามเจ้าจะมันสมหัวแล้ว
เงินหลายเป็นไหนเราก็ซื้อ
เจ้ามันสมหัวแล้วเจ้ามันคนไทยอยู่
พี่น้องของ หัวของมาริโอพี่น้อง ตัวแม่คือตัวผู้เลย ตัวแม่พี่น้อง เปิดเท่าไหร่นี่
เก้าพันห้า
เก้าพันห้าราคาบ่หอดหมื่นพี่น้อง
สีทองแล้ว
อาจสิทองว่าสั่นเพิ่นว่าอาจสิทองเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิทองว่าสั่นนายห้อยเพิ่นว่า เก้าพันห้าราคาบ่หอดหมื่นต่อรองได้บ่ลูก
ต่อรองได้อีกครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ไก่ส่งฟรี
ไก่
บ่ไก่ส่งฟรี
บ่ไก่ส่งฟรี <laughs> นึกว่าเป็นไก่กับส่งฟรีนะ <laughs> บ่ไก่ส่งฟรีว่าซั่นพี่น้องถ้าไก่ก็มีค่าน้ำมันเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เนี่ย เปิดไว้ราคาพอฟังได้พี่น้อง ยาวดีพี่น้อง อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยลูก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
ห้าสามเจ็ดสอง
ห้าสามเจ็ดสองสนใจโทรหา
โอครับ
โอ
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 ว่าลูกแรกเป็นตะเลี่ยงคู่
ว่าลูกแรกแม่นบ่
จับได้ไปได้
สนใจโทรหาหอยโอได้ได้ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ หอยวนเพิ่นมีอีกตัวหนึงตันตันพี่น้องสโลเลเท่าไรหอยวนตัวนี้ เท่าไรตัวนี้ เศร้าสองหาร้อยสองหมื่นสองพันหาร้อยพี่น้อง ราคาเปิดไว้เด้อพี่น้อง
วัว ยายหนอมยายวัวยายหนอม
<laughs> นี่พี่น้องราคาต่อรองได้บ่หอยวนตัวนี้ ราคาตัวนี้ก็ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่ลูกนี่เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นห้าพัน ของหอยวนแม่ลูกลูกตัวแม่งามได้อพี่น้อง ผู้ใดต้องการก็โทรหาหอยวนเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดสนใจโทร หาหอยวนได้เลยจ้า โอ้งามงามพี่น้องแต่ละตัวคนใดมามีแต่ตัวงามงาม นี่แล้วนี่แม่ลูก สองหมื่นห้าพันราคาต่อรองได้อยู่พี่น้อง สองหมื่นห้าพันเพิ่นก็ให้ต่ออยู่
เนี่ยก็จุงไปส่งผมไปจุงไปส่ง
จูงไปส่งใส่ละบัดนี้
แม่ลูกนี่เอาข้อมีล่ะไปเลี้ยงเนี่ย
เอาแม่เอาแม่สองหมื่นหาต่อเอาต่อยังต่อได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อันว่าไก่
นี่สนใจโทรหาหอยวนได้เลยพี่น้องคันบ่ไกลก็ส่งฟรีแล้วว่า อืม หาสนใจโทรหาหอยวนพี่น้อง ตัวบางใหญ่นี่ก็ของหอยวนแต่ว่าเราขายแล้วพี่น้อง
ขายแล้วขายแล้ว
เท่าไรล่ะขายเห็น
ฮะ
ตัวนี้ขายละบ่
บ่บ่ตัวนี้พอขายตัวนี้ขายเท่าไรนี่
สิบสอง
เช้าขาย ขายบางนิดว่าขายสิบสอง
บ่
ขายสิบสอง
เฮ้ยหอยเน็ตว่าสิบสองว่าซั่นเจ้าซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วครับซื้อสิบสอง
มีผู้ถามก็ซื้อแม่แล้ว
เพิ่นขายเศร้าปลายพี่น้องนี่เพิ่นขาย
นั่นนะครับแม่กับลูกแม่กินนมอยู่นี่ย่ายนี่
งามป้าพี่น้องตัวบักใหญ่
ซื้อทั้งแม่ทั้งลูกรถแล้ว
เจ้าไปอะไรมาแต่ทางใดสมัยใหญ่กระดกกระเดียเจ๊หอยเน็ตของเจ้าเบิดแล้วบ่
ยังสามครับ
ย่างสามทางใดล่ะ
นั่นอีสแบงบินกับลูกนั่น บักคำผ่านซื้อมัน
ใส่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 
บักคำผ่านกับอีสแบงบินนะครับ
คำผ่านใดเนาะบัดนี้เนาะใส่
นั่นนี่ใส่เมานี่น่ะ
โอ้ตัวนั้นบ่
แมน
เปิดเท่าใดนี่ตัวนี้
แม่กับลูกครับ
แม่กับลูกบ่นี่
เปิดเป็นหมื่นห้า
โอ้นี่ เปิดไว้หมื่นหาพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้นี่ นี่ลูกเพิ่น
เก็บเส้นเนียน
นี่แม่
อยากไปมงรวด
ว้านี่ พี่น้องตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้นี่แม่หมื่นห้า
หมื่นห้า
ต่อได้บ่
ต่อได้เป็นหมื่นหมดเลยครับ
ต่อได้เป็นหมื่นว่าซั่น <laughs> สิว่าเหลือสิว่าเหลืออยู่หาหนึ่ง
ปวดเลยบ่มีผู้ถาม
หาผู้ถามบ่ได้เห็นบ่
ไปย่างไป บ่ส้นดอกแต่มันส้นรถไปแยก
นี่พี่น้องงามๆเลย คอยว่าให้ให้เจ้ยิงจูงย่างเจ้ากระทายว่าซั่น
คงไป โอ้ยไม่อยากจากมาเสือกงวนจะไปหาเสือกกล้วยมันคือมือ
นี่พี่น้อง <laughs> ค่อยได้ดีกว่าติ
โอ้ยเอามามันก็ได้ขายแล้วกล้วย
โอ้
เอาขึ้นรถปุ๊บถามปั๊บแล่นไปส่งปุ๊บโหลด
แม่นบ่ เออเอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดสนใจโทรหาหอยเน็ตเด้อพี่น้องเด้ออ่ะปุ้ย
ส่งฟรีเด้อมือนี่เด้อ
ส่งฟรีว่าซั่นมื้อนี้ส่งฟรี
เพิ่มเพิ่มกิโลเมตรขึ้นอยู่ร้อยเมตรโอ้เพิ่มกิโลขึ้นอยู่เศร้าเมตร
เพิ่ม เพิ่มกิโลขึ้นสามเม็ดปกติสิส่งสิบเม็ดพี่น้อง
ปกติส่งร้อยเมตร บาทนี้ส่งร้อยเศร้า
อ้าวสนใจโทรหาหอยเน็ตเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูก ลูกโตผู้พี่น้องว่าสันพี่น้องมึงดู เวียดว่าขี้ข้านเลี้ยงว่าสัน
ไปเด้อครับไปเด้อ
ไปเลยจ้าไปเลย
ไอ้เจ้าขายตัวละจะบาท
ขายตัวละสี่พันห้า
อ๋อถูก
ไปแล้วไปแล้ว ตัวละสี่พันหาว่าสัน
ตัวละสี่ปัญหาเนี่ยตี
เอาเราว่าสี่พันหาเนาะเราห้องหกพัน
สิบสามมาไม่ค่อยรถค่อยซื้อ
โมเมนดอก
เราห้องหกพันในมื้อเช้านี่
กันจุลูจิลีอยู่ว่าน้อยกับตัวละห้าพัน
งาน ตัวละเจ็ดพันห้าแปดพันห้าคนน่ะ
โอ้โหข่อยเว้าผิดเราห้องแปดพันมื้อเช้านี่ เราห้องแปดพันแต่เช้าๆนะนี่พี่น้อง ขนาดนี้เราขายเท่าไหร่ของยายเนี่ยนี่
พี่น้องอยากกิ
อ่ะบุ้ยเบิด เวียดนามซื้อละพี่น้อง ร้อยซ้ำนี่ละเขามัก ของไผละนี่
ของอัน เสียใหญ่ใจสปอร์ต
<laughs> ตัวนี้เด้บัดนี้ของเจ้าบ่
สวัสดีบ่ ขายแล้วข่อยขายให้เสียใหญ่แล้ว
บ่เท่าไรล่ะขายนี่
ฮะ
เท่าไรล่ะ
บ่ฮอดหมื่นดอก
บ่หอดหมื่น
อืม
ฮะ แปดพัน
เออ
ห่วย
พวกเนี้ยเจ้า
ตัวละแปดพันว่าสันพี่น้องมึงด้วย <laughs>
เป็นตะรวยบ่จะว่า ซื้อมาแปดพันสองขายแปดพันเนี่ย
บ่
เออ
รอดติ
เออ
โอ้ย
เป็นตะรวยบ่จะว่า เฮ็ดจังได
เนาะ
ประเทศไทยเอ้ย
อื
พอจะไป
ม
หาอันหยังนอมาขายนอ
<laughs>
มันลุบคักแท้
แปดพันว่าติ
สองร้อยก็หายากเด้อสมัยนี้
เนาะ แม่นอีหลีนั่นล่ะ ตัวนั้นเวียดตัวนั้นก็ของเวียดพี่น้อง
สีเหลืองอุ้ยหุยอยู่บางแนโอ้
งามเด้สีมันงามงามยังไง
งาม
อืมตัวละแปดพันว่าสันพี่น้องอยู่ในขอกเขาจะฝ่าวขายเด้อ
อืม
เนาะ ถือคักแม่
เป็นจังไดสนะ
บ่ขายจากบาทไปเซียว
ค่อยขายแล้ว
ขายใส่
ขายให้อันนั้น
ขาย ขายจากพัน หรือว่าขายเจ็ดพัน เอาเจ็ดพันไป อย่าไม่เหลี่ยม
ขายแล้วขายแล้ว
ลูกสายคือ
สิละกันโง่
ไม่ยัง
เพิ่นว่าข่อยตัวเรา
ขายยัง
นี่เพิ่นให้เอาเจ็ดพันเจ้าซั่น
ขายแล้วขายแปดพัน
แห้งไห้ลงไปตามเต็กดิ
สิบ่ซื้อตัวคนเนี่ยตัวไปสิบ่ไปหาล้อข้างไหนหรอก
เศร้าเป็นเซี่ยวกันแล้วเด้อ
ตัวนี้ซื้อเท่าไหร่คะนี่ตัวนี้
ซื้อพอสองหมื่นเลยบ่ตัวนี้ฮะ
ฮะ
บ่แม่นดอก
ซื้อพอสองหมื่นเลยบ่
คือว่าสามสิบเอ็ดหนึ่ง
เออ
เฮ้ยเขาห้องสามสิบห้าหนึ่งตัวอะไร
สี่หมื่น
อืม
ไปหาตัวกันเจ้า
พี่น้องทั้งเวียด
ขายดีได้แปดพัน
ขายดีบ่ แต่ยังลุบอยู่
ยังรู้บ่ได้หัน รู้อีดีเด้
เออจบจบจบ
ครับ ครับซื้อ
เขาจะเอาละบ่
เอาละครับ
เท่าไรละละบ่ได้บัดนี้
สิบสอง
สิบสอง
จักตัวสี่ตัว
สิบสองหาร้อยสี่ตัว
สี่ตัวได้สิบสอง
สี่ตัวหมื่นสองหาร้อย
เอาเอา
สี่ตัวพี่น้อง ปาด
ซื้อเป็นพวงนี่แหละ
พ่วงละ
เออ ไผซื้อพักกว้างบ่เอาปาด
พ่วงละหมื่น
บอกเคยซื้อก็ซื้อลองเบิ้ง
ซื้อล่างเบิงซื้อล่างเบิงก็ได้อีหลีแล้วนะพ่อนะ
เอาเหล่าสุดใหญ่เด้อ
เอ อสิบสองหาร้อยไว้สันพี่น้อง อืมเพิ่นซื้อขายกันเรียบร้อย
สี่ตัว
สี่ตัว เมืองราคางัวพ่อใหญ่ฝนพี่น้อง
สองตัวห้าพันห้านี่สองตัวสองหัวใจนี่
สองตัวห้าพันห้าว่าสันพี่น้อง
ขาย
สองตัวห้าพันห้า
จะ เทกระจาดแล้วทีนี้เทกระจาดแล้วไม่เอากำไรคืนกำไรให้
ของพ่อใหญ่ฝนพี่น้อง ตัวผู้ทั้งคู่เด้อพี่น้องเด้อตัวผู้ทั้งคู่
สองตัวสองหัวใจแปดขา
อืม เท่าไหร่ก็พ่อ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
เออ สองตัวสองหัวใจ
สองตัวเด้อพี่น้องเด้อห้าพันห้า ป้าสองตัวราคาบ่หอดหมื่นเด้อพี่น้อง ห้าพันห้า
แจกไม่ใช่ผลนี่
เออเอาฝากคืนเด้อลูกเด้อ
ห้าพันห้า
แจก
ราคานี้ยังต่อรองได้บ่พ่อ
เอออ่ะเอาแม่เอาแม่เอาแม่
พี่น้องของพ่อใหญ่ฝน
ราคานี่
ห้าพันห้า
ราคานี่ยังต่อรองได้หลาย
ให้มันเลือก
โอ้ย ค่า
เออแจกแจก
ค่าแจกน้ำหวานพี่น้องค่าแจกน้ำหวาน
ขอฝาคืน
นี่ยายฝนต่อรองได้อีกบ่คะนี่
เออเออต่อรองได้ต่อรองได้
ยังต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออเอาขอให้โชคให้มานเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้อ้าวหนูขอเบอร์ติดต่อก่อน
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ดสนใจโทรหาพ่อฝนเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรโทรหาพ่อฝนสร้างฟ้าได้เลยจ้า
เออขอตะฝาคืนขอตะฝาคืน
การต่อรองราคาพี่น้อง
วันนี้ถุงจะสิรุดมือ
เบิ่งใหญ่ฝน
สดสดสดก็ไม่ขายไม่ได้ไม่ได้ เท่าไหร่สุด เก้าพัน รอบเก้าพันได้เยอะไหม
ห้าสิบบาท
เออ
พันไปส่งได้ไหมได้บึงการ ได้ทางบ้านไหนโอ้
ถ้าบึงการให้ไปส่งบึงการได้พี่น้องแล้วว่า
รอบเก้าพัน
บรรยากาศต่อรองราคาพี่น้องเอ้ย ถือคากง้อควายเฮาก็ได้ นี่แล้ว